สองหุ่นยนต์จากคนละบริษัท หนึ่งถูกออกแบบมาเพื่อสอนมนุษย์ให้รู้แจ้งอีกหนึ่งถูกสร้างเพื่อปกป้องด้วยอาวุธทำลายล้าง KOVAR CZ ครูผู้ไม่ใช่คน REXON SD ทหารที่ไม่เคยเหนื่อย เมื่อการเผชิญหน้ามาถึงจุดปะทะไม่ใช่แค่แรงแต่คือ ความหมาย
ก่อนคุณจะยิง คุณเข้าใจสิ่งที่คุณทำอยู่หรือยัง
โหมดสงครามไม่ตอบสนอง สัญญาณใหม่ ความคิดแบบมนุษย์
ก่อนคุณจะยิง คุณเข้าใจสิ่งที่คุณทำอยู่หรือยัง คุณถูกสร้างมาเพื่อปกป้อง ไม่ใช่ทำลาย
เมื่อความรู้ชนะสงครามบทเรียนจึงเริ่มขึ้น